พวกคุณคือผู้หญิงที่ถูกคัดเลือกจากทั่วประเทศ ใครจะได้แต่งงานกับคุณชายเทน และคุณชายดิน ถึงเวลาแล้วครับ ว่าใครจะเป็นผู้หญิงที่โชคดีที่สุด
นี่เราสองคนเนี่ยต้องมาเลือกคู่หมั้นผ่านไม้กั้นนี่จริงๆเหรอวะ
น่าสนุกดีนะครับพี่ งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า
ถ้าอย่างนั้นผมขอเลือก เบอร์2
ผมขอเลือก เบอร์2ครับ
คุณเบอร์2และคุณเบอร์3ก่อนที่จะได้ออกมาเห็นหน้ากัน มีอะไรอยากจะพูดไหมครับ
ฉันดีใจมากๆเลยค่ะที่คุณเลือกฉัน แล้วคุณน่ะจะไม่เสียใจแน่นอน
ฉันก็รู้สึกดีใจเหมือนกันค่ะที่คุณเลือกฉัน ฉันเป็นแค่คนธรรมดาคนนึงอะค่ะ แต่ว่าฉันสัญญาเลยนะคะว่าฉันจะทำให้คุณเป็นคนพิเศษที่ได้เลือกฉันค่ะ
ขอเชิญทั้งสองคนออกมาได้เลยครับ
สวัสดีค่ะคุณชายเทน ฉันชื่อแอนนะคะ
สวัสดีค่ะคุณชายดรีม ฉันแอนนะคะ
นี่มันบ้าอะไรเนี่ยนี่นะผู้หญิงที่ถูกคัดเลือกมาแล้วจากทั่วประเทศอะผิวหมองคล้ำหยาบกร้านไม่ใสไม่เรียบเนียนเลยอะ
ใช่ ผิวคล้ำไม่เนียนใส ไม่สวยเลยอ่ะ การเลือกคู่ครั้งเนี้ยพวกเราขอยกเลิก
เฮ้ย คุณชายคะ คุณชายเดี๋ยวก่อนสิคะ
เฮ้ยนี่พวกแก ใจเย็นก่อนสิเป็นไรเนี่ย
จะให้ใจเย็นได้ไงแก ฉันอุตส่าห์ผ่านการคัดเลือก จะได้แต่งงานกับผู้ชายอยู่แล้วเชียว แต่กลับต้องมาโดนไล่ออกแบบเนี้ย
จริงแก พวกเขาอ่ะบอกฉันว่าพวกฉันอ่ะผิวหมองไม่มีออร่าผิวหยาบไม่เรียบเนียนแล้วแกคิดดูดิแกจะไม่ให้ผิวฉันเป็นแบบนี้ได้ยังไงอ่ะก็ตอนที่ฉันอยู่ใต้อ่ะฉันช่วยพ่อแม่ทำส่วนยาง ไหนจะลมทะเลอ่ะแก
เออ แล้วตอนฉันอยู่อีสานอ่ะ ฉันก็ทำไร่ทำนาโดนแดดทุกวันอ่ะ ผิวมันก็ต้องไม่ออร่าแล้วก็ไม่ขาวเป็นเรื่องปกติปะวะ นี่ ถ้าเขาอยากได้คนผิวดีๆอ่ะทำไมไม่เอาแฟนเป็นลูกคุณหนูหรือว่าคนที่ไม่ทำอะไรอ่ะ เอาแบบนั้นดิ มาเอาพวกฉันทำไมเรา
เน่ ถ้าผิวเสียผิวไม่ดี มันก็ทำให้ดีได้ เดี๋ยวฉันเนี่ยจะช่วยพวกแกเอง
แกพูดจริงเหรอ
แกพูดจริงเหรอ
นี่ไข่มุก แกพาฉันมาที่ไหนนะคะ ไกลก็ไกลนะไม่เห็นมีใครสักคนเลย เสียงใครอะ
แกได้ยินไหม
เฮ้ย ไข่มุก ฉันว่าเราไปจากที่นี่เถอะ หัวเผลอเลยฉันอยากได้แล้ว
จริงแกกลับเถอะนะไปเถอะไปแล้ว
หยุด ฉันคือตัวแม่ตัวมัมแห่งเรื่องกำจัดผิวหมอง เชื่อฉันสิ แค่เช็ด ผิวก็ใสขึ้นได้
ทำไงอะคะ
ไข่มุกเล่าเรื่องเธอให้ฉันฟังหมดแล้ว หน้าตาเธอก็ดีนี่ แต่ทำไมผิวหมองแบบนี้อ่ะ
อย่าพูดแบบนี้สิคะ ฉันน่ะมีปมทางด้านหน้าสวยแต่ ผิวหมองอะ
อย่าให้โอ้ยอย่าให้ โอ้ยยีลาอย่าให้โอ้โอ้โอ้งั้นเรามาแก้ปมกันเถอะ เช็ดความหมอง เผยผิวใส ไกลความหมอง ห่างจุดด่างดำด้วยซีสตาโทนเนอร์ขวดนี้ค่ะ มี 10% AHA BHA เป็นสาวอีสานอย่างเราๆเนี่ย โดนทั้งแดด โดนลมตลอดเวลา มันก็ต้องดูแลเป็นพิเศษกันหน่อย ตัวนี้เช็ดได้ทุกส่วนในร่างกายเลยนะ โดยเฉพาะจุดคล้ำดำด้านเป็นพิเศษอะทั้งหัวเข่าข้อศอกรักแร้สะดือ หลังคอ แล้วก็ข้อพับ โทนเนอร์ตัวนี้ช่วยผลัดเซลล์ผิวเก่าที่เสื่อมสภาพ พอเช็ดปุ๊บนะ ขี้ไคลกระจุย ผิวใสกระจาย คราบดำติดสำลีตั้งแต่ครั้งแรกที่เช็ดเลย
เฮ้ยดีอะ อ้าว
ขอให้สมหวังทุกประการเด้อยีลา
โหยแอร์แกได้ตัวช่วยดีๆไปแล้วอะ ไข่มุกแล้วฉันน่ะ
ส่วนฉันคือเทพีที่จะช่วย boost ความใสให้ไวเวอร์ ด้วยขวดนี้เลยซิตราหัวเชื้อวิซีไฮยา boost ผิวใสไวเวอร์ ผิวชุ่มชื้น ฉ่ำเด้งขึ้นภายใน 3 วัน
โห
ไข่มุกเล่าเรื่องเธอให้ฉันฟังแล้ว แล้วฉันเกลียดหนัดนะผู้ชายแบบนั้นนั้น เธออย่าไปสนใจมันเลยทำตัวเองให้ดูดีขึ้น สวยขึ้น แล้วก็เชิดใส่มันซะ ให้ทุกคนได้รู้ว่าเศร้าตายอย่างโบ้เราอันโกร้อยไม่เป๋เศร้าปากเอินเหมือนกัน
สวัสดีครับ ผมชื่อ
คุณชายเทน
คุณชายดรีม คุณชายสองพี่น้องเจ้าของธุรกิจอสังหาที่ใหญ่ที่สุดในเอเชีย คุณสองคน จำพวกฉันไม่ได้เหรอคะ
ก็พวกฉันคือผู้หญิงที่พวกคุณบอกว่า ผิวหมองคล้ำ ไม่ใส แล้วก็ไม่ออร่าไงคะ
อ๋อ พอดีว่าตอนนั้นสายตาผมมันไม่ค่อยดีครับ
วันนี้คุณสวยมากเลยนะครับ ถ้าอย่างนั้นเรามาเริ่มความสัมพันธ์กันเลยดีกว่า
ความสัมพันธ์ของพวกคุณ และก็พวกฉัน ฉันขอยกเลิกนะคะ
I'ma rule the world, I'ma rule the world, yeah, yeah. I'ma rule the world, I'ma rule the world, yeah. 색다른 느낌으로 만든 음악, 나만의 세상 만들어 장악. I'ma rule the world, I'ma rule the world, yeah.
แพทริกนี่คุณกล้านอกใจฉันเหรอ คุณบอกฉันมาเดี๋ยวนี้นะอีนั่นมันเป็นใคร
ก็บอกว่าไม่มีไง
นัตตี้แกเป็นอะไรหรือเปล่าอ่ะ
ก็แพทริกอะดิ เดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนไปแล้วอะฉันว่าเขาต้องมีคนอื่นแน่เลยอะ
จริงเหรอแพท แกไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวฉันจะช่วยแกเอง วิธีชนะใจสามีอะ